สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ Matza kl ยายพาดู อากาศมันหนาว อากาศมันหนาวมันทำให้มะม่วงติด ติดช่อ ติดช่อทุกช่อเลย เอ๊ะ ปีนี้ อย่าให้มันร่วงแล้วกันชาวสวน ติดทุกช่อเลย ต้นมันยังเล็กอยู่เลยนะ แต่มันติดแล้วเพราะอากาศมัน อากาศมันหนาว อากาศมันหนาว เราก็มาตัก ไอ้หนูแก้วก็มา หนูแก้วก็มา ตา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  มาจ้า ตื่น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 หรือยังจ้า ตื่นรู้ ตื่นทัน โน่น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 มาน้อย เช้าเช้าแดดมีประโยชน์ อืม เลอไปหนึ่งดอก นู้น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  อืม แสงแดด ช่อมะม่วง รู้สึก เปรี้ยวเข็ดฟันกันไหมล่ะ ยอดตาล ไอ้หนู ไอ้หนูแก้ว ไอ้หนู หนู อยู่กับปัจจุบัน ทำทุกวัน ทำทุกวัน ทอทุง ทำ ทำ ทอทุง รอเรือ รอเรือมอม้า ทำทุกวัน คือการปฏิบัติตัว ปฏิบัติตนให้อยู่ใน <coughs> กรอบ ในกรอบในประเพณีของ วัฒนธรรม ของสังคม ของประเทศ อยู่กัน อยู่กันด้วย ธรรม ทอทหาร สระอ่ำ ทำ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ ให้บรรลุ ให้มีความซื่อสัตย์สุจริต สวมหมวกอะไร ใส่เสื้อสีอะไร นับถือศาสนาใด ก็ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนซะ ตื่นกันเถิด ตื่น จะเป็นคนตื่นธรรม คอควายนอหนู หรือจะเป็นคนตื่นธรรม คอคนนอหนู อย่าให้ อย่าให้เขาด่าว่าโง่ งมงาย เดี๋ยวเถอะ ฟันเฉาะปาก ฟันเฉาะหัวกบาล ไม่ใช่ฟันเฉาะปาก ไม่มีสติในการพูด ฟันเฉาะปาก มีคน ทุกข์ของเขา ไม่ใช่ทุกข์ของเรา ช่างมัน เรายังกินข้าวอิ่ม กินกาแฟ กินกาแฟ ม่วน โอ้ย มานั่งตรงเนี้ยดูนกสวยมากเลย นั่นนั่นนั่น สีชมพู ใครเห็นมั้ง สีชมพู เขาเรียกต้นอะไรเนาะ ฮะ ไปปั่นมาสองรอบ ยายจะออกกำลังกายไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขามาเดินกันเหงื่อคัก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  คนที่ไม่รู้ อะไรนะ คนที่ไม่เคยเจ็บ ไม่เคยป่วย ไม่เคยตาย ไม่เคยที่ ไม่เคยสัมผัส ช่วงเวลานั้นแหละ จะไม่รู้เลย <laughs> แต่ยายรู้วิธีการออกกำลังกายของยายเพื่อที่จะให้ปอดยายแข็งแรง ร่างกายยายแข็งแรง ถามว่าคนอื่นออกกำลังกายวิ่งอึบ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 มันก็ใช่นะ เป็นตำรวจน่ะ ถ้าไม่ออกกำลังกายกำลังขามันจะวิ่งจับโจรไม่ทัน หรือว่าถ้าเป็นนักวิ่งไม่รู้จักฝึกฝนวิธีการวิ่งการ การออกเท้า การวางตำแหน่งเท้า การยกสะโพกกับขาไปพร้อมกันอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ มันก็ต้องฝึก ทุกคนก็ต้องฝึกแล้วแต่ว่าคนจะไปนะ ทำ อะไร ใช่ไหม ฝึกฝน ส่วนยายนี่ก็ฝึกเหมือนกัน ฝึกไม่ให้ร่างกายทรมาน ฝึกตามกำลัง ร่างกายของเรา นะ ปั่น คลายกล้ามเนื้อ ให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ยายบรรทุก ยายบรรทุกจักรยานยายเนี่ย ยายบรรทุกน้ำหนัก บางคนมันก็ จริตคนไม่เหมือนกัน ยายบรรทุกน้ำหนัก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ยายเอาลง ยายเอาของลงทั้งหมด กล้ามเนื้อขายายเนี่ย มันจะเท่ากับคนปั่นขึ้นเขา คนที่เขาซ้อมการขึ้นเขา เราจะตามเขาทัน ฉะนั้น <laughs> ทุกข์ของเขาไม่ใช่ทุกข์ของเรา ว่ายายก็พกมันมาเพียบ อุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ปิด ปิดเวลานั่งสมาธิ ผ้าปิดถ้าไปในที่มันระโหเกิน แล้วก็มีปิดกันลมให้หนูแก้ว มาจ้า ออกกำลังกายนะ เด็กหนุ่มก็มาออก มันเริ่มผอมแล้ว จากที่มันอ้วนๆนะ บ๊ายบาย